สวัสดีครับนะครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงทุกทุกท่านเด้อนะครับ ก็เจอเจอกันนะครับผม กับการรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับมือหนึ่งมือสองจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับห่างหายกันไปนานนะครับไม่ได้อัปเดต นะครับสินค้าให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสินค้ามือสองอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมีเข้ามานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมใกล้ๆกันเลยนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับผมเป็น Power Amp รุ่นใหญ่นะครับจากค่าย Carp Audio นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ พี วี สิบสาม นะครับ Power Amp Class H นะครับหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับซึ่งก็ ขับดอกลำโพง สิบแปด นิ้วไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มนะครับหรือว่าจะเป็นโครงหล่อนะครับ channel ละสองดอกถึงสามดอกได้นะครับสบายๆเลยนะครับมีเข้ามาทั้งหมดสามแท่นด้วยกันนะครับก็ราคาแท่นละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับแล้วก็ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี รุ่น อี ห้าพัน เอ นะครับตัวนี้นะครับรุ่นเก่ารุ่นเก่าเลยนะครับแบรนด์ดีนะครับ เอ็น พี อี เป็นแบรนด์ฝีมือคนไทยนะครับตัวนี้เป็นคลาส เอ บี หม้อแปลงเทอร์ลอยเหมือนกัน นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ สิบแปด นิ้วข้างละสองข้างละสามดอกนะครับเล่นได้เหมือนกันตัวนี้นะครับสภาพมือสองก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับมานะครับ ถัดไปนะครับ อ่ะก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น พี อี นะครับรุ่น ซี หนึ่งพันสอง นะครับตัวนี้ยังเป็นตระกูล Class เอ บี อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับอ่ารุ่น อ่ารุ่นรุ่น C เนี่ยนะครับจะมีรุ่น C หนึ่งพัน C หนึ่งพันสอง C หนึ่งพันห้า หนึ่งพันแปดร้อย สองพันสอง นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับตัวนี้อ่าจะขับดอกลำโพง สิบห้า นิ้ว นะครับสิบสอง นิ้ว channel ละสองดอกนะครับสบายสบายนะครับแรงๆเสียงดีด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนใครอยากจะไปขับ สิบแปด นิ้ว นะครับก็แนะนำข้างละหนึ่งดอกพอนะครับถ้าเยอะกว่านี้ไม่แนะนำนะครับอ่าล่างสุดนะครับล่างสุดจะเป็น Power Amp จากแบรนด์ Royal นะครับไม่ทราบว่าชัดไหมเนาะนะครับ Royal รุ่น เอส หนึ่งพันสองร้อย ไฟตรง นะครับตัวนี้สภาพสวยมากพี่น้องนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเดิมๆด้วยนะครับตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอก นะครับโครงปั๊มนะครับอัดได้แน่นๆสบายๆเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับวันนี้ผมยังไม่ได้แกะไส้ในให้ชมนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบเสียงให้ชมนะครับใครสนใจอยากจะได้ตัวไหนพี่น้องนะครับก็สามารถนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้นะครับสายตรง add ไลน์ก็ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับส่วนการรับซื้อเครื่องเสียงนะครับเราก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะขายเลิกกิจการนะครับยกชุดหรือว่าแยกชิ้น นะครับก็ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก ได้เลยนะครับส่งรายละเอียดแล้วก็ราคามาได้นะครับถ้าไม่ถ้าไม่ไกลนะครับเรายินดีไปรับถึงบ้านเลยนะครับแต่ถ้าไกลก็จะให้พี่น้องสมาชิกส่งมานะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ